สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูราคารถวีโก้นะครับคันนี้ไอ้รีโวนะครับขอโทษพูดผิดขายแต่วีโก้เยอะไปหน่อย Toyota REVO ค่างวด ห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย หกสิบแปด บาทนะครับสำหรับคันนี้นะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอเตือนนะครับขอเตือนก่อนนะครับทางร้านเราถ้าใครจะจองรถนะครับตอนนี้นะครับมีมิจฉาชีพแอบเอารูปรถที่ร้านนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ไปลงในช่องทางเพจนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ช่องทางเพจและ Facebook มีแล้วนะครับมีแล้วตอนนี้นะครับโปรดระมัดระวังนะครับก่อนอื่นจะโอนมัดจำหรือว่าจะคุยกับเรื่องรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์ต้องวิดีโอคอลให้เห็นหน้าแบบนี้ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์วันนี้เดี๋ยวผมขอนำเสนอคันนี้เลยครับ Toyota REVO เดี๋ยวผมพาดูรถเลยนะครับก่อนอื่นนะครับใครสนใจกดเบอร์โทรไว้ก่อน ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ครับเดี๋ยวผมมาดูรถกันเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota REVO นะครับคันนี้ สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับรถเคยทำสีมานะครับรถเคยเก็บสีมาแต่รถไม่มีการชนหนักไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนนะครับรถสภาพสวยด้วยนะครับเครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับคันนี้นะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นลิฟต์ช่วงล่างให้ดูก็ขออภัยด้วยเพราะว่าวันนี้นะครับลิฟต์ยังไม่ว่างนะครับก็ว่าจะเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เอาขึ้นให้ดูก็ขออภัยด้วยไม่เป็นไรนะครับแต่ผมจะบอกด้วยความจริงใจว่ารถคันนี้เครื่องดีจริงแท้แน่นอนนะครับตัวนี้เป็น Z อ่าตัวเป็น REVO นะครับตัวนี้เป็นตัว J Plus นะครับมีกันชนท้ายนะครับป้ายทะเบียน เก้าแปดเก้าศูนย์ นะครับค่างวด ห้าพันห้าร้อย บาทเองนะครับลูกค้าถ้าท่านใดสนใจ Toyota REVO อยากจะเป็นเจ้าของ REVO สวยๆแบบนี้ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับเรานะครับต้องวิดีโอคอลคุยกันเท่านั้นนะครับแล้วก็เบอร์โทรเบอร์เดียวนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ถ้ามีรูปถ่ายแอบอ้างนะครับขอให้ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับลูกค้า สำหรับตัวนี้นะครับผมไม่ต้องเริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวผมไม่เป็นการเสียเวลาส่วนเรื่องราคาเท่าไหร่เดี๋ยวฟังท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมชี้แจงให้ลูกค้าได้ทราบกันหมดเลยนะครับกันชนหน้านะครับถามว่าเคยทำสีมาไหมนะครับก็เป็นสภาพของเดิมๆอยู่นะนะครับไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับก็เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับไฟตาตัวหน้าเดิมแท้นะครับกระจังหน้าเป็นของเดิมแท้โรงงานนะครับฝากระโปรงนะครับก็ยังเป็นค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวเดิมนะครับแต่รถก็ถามว่า มีการเก็บริ้วรอยสีมาแล้วนะครับ สีขาวนะครับ แต่รถอยู่ในสภาพโครงสร้างเดิมสีเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ฝากระโปรงน็อตมีการขยับเขยื้อนมานะครับ ก็สภาพสวยๆเลยนะครับ ไฟตาด้านหน้านะครับ ไม่มีการแตกหัก ไม่มีการแตกร้าว ไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆนะครับ สภาพของเดิมโรงงานทุกอย่าง ล้อแม็กรีโวยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสอง สภาพสวยๆ แก้มนะครับ บางๆ กระจกด้านหน้าโตโยต้าเดิมแท้แน่นอนภาษีปี หกแปด นะครับ กระจกด้านข้างโครเนียมนะครับ โลโก้ไฮลักซ์มีนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานนะนะครับ ด้านโครงด้านข้างนะครับ ชายคาด้านข้างนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยบี้นะครับ ตัวนี้นะ ช่วงล่างสวยๆเลยนะครับ สีด้านข้างสภาพเต็มนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะนะครับ รถก็สภาพสวยๆ มีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เยอะนะครับ ลูกค้านะครับ ภายในนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยนะ ช่ององค์ช่องแอร์ไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับ ร่องรอยต่างๆนะครับ ใช้งานปกติได้ปกติ ตัวนี้ยังเป็น ห้า เกียร์นะ มีปุ่ม power ปุ่ม eco ด้วยนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ อันนี้ ห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ ค่างวด อันนี้เรื่องจริงเรื่องแท้นะครับ เป็น แอร์แบ็กคู่นะครับ แคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับ อันนี้ราคา สวยๆ ผมจะไม่ลงภาพนิ่งแล้วต่อไปนะครับ ใครอยากได้ภาพนิ่งก็ต้อง add ไลน์คุยกันนะครับ ไม่ลงภาพนิ่งแล้วตอนนี้นะครับ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติม เดี๋ยวผมลงให้ดูที่หลังก็ได้ เพราะว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะมาก แอบเอารูปเรารถเราไปลงขายราคาถูกๆนะครับ เอาแอบพูดง่ายๆเอารถเราไปลงขายนะครับ เราก็เลยตอนนี้นะครับก็ต้องมีการระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ลูกค้านะครับ อย่าไปหลงเชื่อโอนมัดจำนะนะครับ ด้านท้ายนะครับ สภาพของเดิมกระจกโตโยต้าเดิมแท้นะครับ ด้านโครงด้านข้างทุกอย่างสภาพของเดิมของสวยด้วยไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยอะไร กันชนท้ายใส่ตัวใหม่ให้สวยๆเลยนะครับ ไฟท้ายตัวเดิมโรงงานนะครับ เป็นโตโยต้าฝาท้ายโตโยต้าเดิมแท้รีโวเหมือนกันทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับกันชนท้ายใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมือจับโครเมียมนะครับ ตัวนี้เป็น J Part จะเป็นโครเมียมนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คเด่นชัดมากของเดิมของแท้แน่นอนนะครับ ฝาท้ายก็ของเดิมนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงาน ไม่มีการชนท้ายมาหนักแน่นอนนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็โอเคนะครับ ตัวนี้สภาพด้านท้ายนะนะครับ รอยทุกอย่างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ โดยรวมสภาพนะครับ มีร่องรอยลักยิ้มเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านท้ายนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานสวยๆเลย แล้วก็ที่สำคัญหมายเลขคัสซีจะอยู่ด้านท้ายนะครับ อยู่ตัวนี้สวยด้วยนะครับ ด้านล่างมีการพ่นซีลโค้ดกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็คือเจ้าของเดิมเขาพ่นซีลโค้ดสีดำกันสนิมมานะครับ นี่แหละครับก็คือถ้าเราเขาประกอบพ่นมาเราก็บอกว่าพ่นมานะครับ ใต้ท้องนะครับดูผมให้ดูนะครับคัสซีสวยนะ ใต้ท้องใต้ท้องอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังเป็นสภาพของเดิมอยู่นะ ก็สวยๆเลยคัสซีเนี่ยสวยๆเลยนะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีรอยดามรอยหักอะไรนะครับ อ่านะครับ ด้านโครงด้านข้างนะครับสวยๆเลยเบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะนะครับเบาะก็ถือว่าโอเคนะครับทุกอย่างนะครับห้องโครงห้องเครื่องแคปอะไรต่างๆสภาพเดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับตัวนี้เป็นแอร์แบ็กนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบกิโลนะครับคันนี้นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะพวงมาลัยเป็นแอร์แบ็กนะครับเบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ อ่าร่องรอยตะเข็บเม็ดค้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาดูก็เป็นคันหนึ่งหลังคาสีเดิมโรงงานแท้ๆบางๆเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยการเก็บสีนะสภาพของเดิมเลยนะ นะครับสีเดิมนะครับตัวนี้สีเดิมๆข้างในข้างในต่างๆนะครับวันนี้สภาพเดิมนะครับทุกอย่างสภาพสวยๆเลยนะครับกระจกเดิมใสฝ้าโอ้โหสวยจริงนะครับคันนี้ก็ถือว่าสภาพ สภาพเต็มร้อยเลยนะครับลูกค้า มาดูนะครับมาดูห้องเครื่องคราวนี้นะครับก็ระดับห้องเครื่องนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องคราวนี้นะครับดูไปแล้วนะครับช่วงนั้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ สำหรับห้องเครื่องนะครับน็อตฝากระโปรงมีการขยับเขยื้อนนะครับเห็นไหมนะครับแต่เป็นฝาเดิมโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับแล้วก็เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะเห็นไหมครับอันนี้เครื่องดีมากนะครับท่อคงท่อแคสยังอยู่ครบหมดนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเบรก เอ บี เอส กรองอากาศทุกอย่างนะครับสภาพของเดิมคานหน้านะครับรอยเม็ดอาร์คเด่นชัดมากสภาพของเดิมซุ้มด้านล่างสภาพเดิมโรงงานคานตัวนี้เดิมนะครับทุกอย่างนะครับหมุดนะครับหมุดเดิมไม่มีการแกะนะไม่มีร่องรอยการแกะนะครับดูสภาพยังเป็นของเดิมไม่มีร่องรอยการแกะออกมานะครับยังเป็นสภาพของเดิมอยู่นะครับอันนี้หมุดเดิมนะ ก็ยังโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับก็ยังสภาพของเดิมโรงงานอยู่นะครับอันนี้สภาพสวยๆเลยนะครับก็ทุกอย่างนะครับสภาพของเดิมรอยต่างๆนะครับแผ่นเพจนะครับไม่มีการยิงใหม่นะยังเป็นตัวเดิมมอกยังอยู่ครบนะครับทุกอย่างสภาพท่อข้างในเดิมหมดเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับเป็น เอฟ บี นะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่มาแล้วสีเขียวเลยนะครับแบบเต็มเลยนะครับช่วงล่างห้องเครื่องรอยมาร์กต่างๆยังสภาพของเดิมโรงงานนะครับท่อแคทท่อ จี ที อาร์ ไม่มีการอุดนะครับสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างเลยนะนะครับปั๊มอะไรต่างๆนะครับหม้อนงหม้อน้ำนะครับน้ำยาสีชมพูเหมือนเดิมนะครับไม่ดำไม่อะไรนะนะครับกระปุกเดิมโรงงานด้วยนะครับไม่มีการเปลี่ยนซื้อกระปุกใหม่มาใส่นะครับสภาพของเดิมสวยๆเลยนะครับแล้วเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับรถรีโวทุกคันนะครับต้องมีการเหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทนะครับถึงจะติดนะครับ เห็นไหมครับระบบไฟเครื่องอะไรไม่มีโชว์นะครับทุกอย่างสภาพของเดิมมีโชว์เฉพาะเข็มน้ำมันนะครับแล้วก็ไฟเบรกที่เราดึงขึ้นไว้ประตูที่เราเปิดนะครับเข็มขัดนะครับที่กระพริบคือเราไม่ได้แค่เข็มขัดแอร์เย็นฉ่ำนะครับปุ่ม power อะไรต่างๆมีหมดนะตัวนี้นะครับ คันนี้ราคาไม่แพงนะครับ เหมาะกับการเอาไปทำรถเอาไว้เข้าในเมืองในนานะครับ ก็สบายสบายนะครับ เครื่องดีนะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มนะ เครื่องโอเคนะครับ เครื่องนี้สุภาพเครื่องโอเค ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ เครื่องดีมากนะครับ เห็นไหมนะครับ เนี่ยนะครับ สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับสำหรับลูกค้าค่างวดถูกๆนะครับ ห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทเองนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็รีบๆโทรเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เนี่ยนะครับ นี่นะครับลูกค้านะครับ จับเปิดได้นะครับ เครื่องสวยๆนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็จดเบอร์โทรนี้ไว้ก่อนเลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ โปรดระมัดระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ตอนนี้ใครก็ช่างที่จะซื้อรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์ต้องรีวิว ต้องวิดีโอคอลดูรถเท่านั้นนะครับ ลูกค้านะครับต้องมั่นใจนะครับ ต้องวิดีโอคอลเท่านั้นนะครับ ไม่มีทีมงานอื่นนะครับ ต้องไปแอบอ้างมันมีอยู่สองช่องเท่านั้นนะครับ คือนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศเท่านั้นนะครับ แล้วก็ช่องทาง Facebook คือนิพนธ์นนเท้านะครับ มันจะมีสามช่องทางของเราเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้านะครับสนใจก็จดเบอร์โทรแล้วใช่ไหมครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับอ่ะต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการรอคอยฟังราคากันเลยดีกว่านะครับ ขออภัยด้วยคันนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าลิฟต์ช่วงอ่ายังมีรถค้างอยู่ในลิฟต์ไม่ว่างนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะงานค่อนข้างที่ลิฟต์จะเยอะนิดนึงนะครับ อ่าครับ มาฟังราคากันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าเป็น Toyota REVO สองจุดสี่ J Plus นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ ห้า เกียร์นะครับ คันนี้ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอนนะครับ ค่างวด ห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เลย แต่ถ้าลูกค้า แปดสิบสี่ งวดนะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับไม่มีประวัติการผ่อนมาเลย ดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับสองอ่าเอ้ยจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน บาท ก็จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สอง แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณอ่า ห้าพัน ต้นๆเองนะครับ ลูกค้านะครับ อันนี้คือ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ ไม่รวมประกันชีวิต ไม่รวมประกันรถยนต์นะครับ เฉพาะราคาของตัวรถเลยนะครับ ราคาค่างวดเท่านี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนออกรถศูนย์บาทนะครับ อันนี้คือฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนค่างวด ห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทนะครับสำหรับเครดิตดีนะครับ ย้ำเลยว่าเครดิตดีนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเครดิตธรรมดา ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเองนะครับ ไม่ต่างกันไม่เยอะนะครับ ลูกค้า แล้วก็ต้องมีการเพิ่มดาวน์นะครับ ต้องมีการดาวน์นิดเล็กน้อยๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่มีประวัติการผ่อนเลยนะครับ ลูกค้าอาจจะได้ดาวน์ สองหมื่นห้าพัน ดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แล้วแต่เครดิตของลูกค้า แต่ถ้าเครดิตดีนะครับ ลูกค้าฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาดูรถได้ที่จังหวัดมหาสารคาม ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วย สาม นะครับ คันนี้นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ค่างวด ห้าพันห้าร้อยหกสิบ กว่าบาทเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมพามาดูรถที่ร้านในร้านบ้างมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้ Vigo p i r a n e r Champ นะครับ คันนี้ลูกค้า สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเอาไปแล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้ว อนุมัติแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับ อ่า ลูกค้านะครับ มานะครับ ใครอยากได้รีโวตัวใหม่ๆขึ้น ไม่อยากได้โฉมนั้น อยากได้โฉมนี้ก็ได้นะครับ ถ้าได้โฉมนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ลูกค้า ไม่นะครับพี่นะครับ อันนี้นะครับก็เป็น Toyota REVO นะครับ Toyota REVO นะครับ คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้ ติดเครดิตนะครับ ติดเครดิตจัดได้ สามแสนสี่หมื่น บาทนะ ลูกค้านะครับ ถ้าติดเครดิตดาวน์ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นเก้าพัน บาทได้นะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตมาเลยนะครับ เนี่ยดาวน์ สามหมื่นเก้าพัน บาทได้เลยนะครับ Toyota REVO นะนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับ ออกได้เลยนะตัวนี้นะครับ Toyota REVO แล้วก็คันนี้ก็ลูกค้าติดเครดิตติดบูโรดาว สามหมื่นเก้าพัน บาทได้เหมือนกันนะครับ ติดเครดิตออกได้นะ มาได้เลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มีสองคันนะครับ เดินคู่กันปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์ สองหมื่น คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่น นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้เลขไมล์ สองหมื่น กิโลนะครับ คันนี้เลขไมล์ สองหมื่น คันนั้นเลขไมล์อ่า สี่หมื่น นะครับ หรือว่าลูกค้าต้องการคันนี้นะครับ คันนี้ก็อ่าวีโก้นะครับ เหมือนกันครับ Toyota REVO ปี ยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูให้ก่อน ปี สองพันยี่สิบสอง อ่าปียี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองหมดเลยนะครับปียี่สิบเอ็ดทั้งนั้นเลยนะครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะอันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เหมือนกันนะครับติดเครดิตติดบูโรออกได้อีกเหมือนกันนะครับลูกค้า สนใจคันไหนออกได้เลยนะถ้าติดเครดิตบูโรออกมาได้เลยนะครับทั้งสามคันนี้ได้หมดเลยคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota REVO เลขไมล์ สี่หมื่น กิโลส่วนคันนี้นะครับ Toyota REVO เหมือนกันนะครับเลขไมล์ สี่หมื่น กิโลนะครับลูกค้า เอ้ยตัวนี้ สองหมื่น ตัวนั้น สี่หมื่น นะครับอันนี้ สองหมื่น กิโลตัวนั้น สี่หมื่น กิโลอยากได้คันไหนสองคันนี้หรือว่าคันนี้ก็ได้โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก คันนี้ก็ติดเครดิตออกได้เหมือนกัน สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทติดเครดิตก็ออกได้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูอีกนะครับฝั่งทางด้านนี้ยังมีอีกนะนะครับยังไม่หมดนะครับสำหรับร้านรถเราฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก Isuzu All New นะครับ เนี่ยตัวนี้แต่งให้พร้อมเรียบร้อยนะครับมีตั๊กแตนจับหน้ารถด้วย <coughs> ไปเดี๋ยวจับทอดเลยเนี่ยนะครับตั๊กอ่าตัวนี้นะครับลูกค้าคันนี้ คันนี้นะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลพร้อมชุดแต่งเรียบร้อยนะนะครับพร้อมชุดแต่งเรียบร้อยเลยนะครับมีชุดแต่งให้พร้อมเป็น หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับลูกค้าตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคาเดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่น อ่าตัวนี้นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับลูกค้าอันนี้นะครับเป็น Isuzu นะ สามเก้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เดี๋ยวรอใส่ล้อแม็กอยู่นะครับตอนนี้ตอมรอล้อแม็กอยู่นะครับบัก สามพันหกร้อย นะครับอันนี้รอใส่ล้อแม็กนะครับอันนี้สวยๆเลยเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าใครอยากได้คันไหนโทรสอบถามได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสามเก้าเก้าเดี๋ยวรอใส่ล้อแม็กอยู่เดี๋ยวรีวิวให้ดูตัวนี้สี่สองเก้ารีวิวไปแล้วนะครับลูกค้าสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้สภาพเดิมๆแท้แน่นอนสวยด้วยนะครับอันนี้สวยจริงแท้แน่นอนนะครับคันนี้สวยจริงนะครับส่วนคันนี้นะครับก็สี่สี่ห้านะครับอันนี้สี่สี่เก้าไอ้สี่สี่ห้าลูกค้าได้ไปเลยสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับอ่ะโอเคครับลูกค้าอยากได้ Isuzu หรือ REVO หรือ Toyota มาหานิพนธ์ออโต้คาร์มีให้หมดนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยสนใจคันไหนอยากได้คันไหนโทรหาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก บริการจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ